ครั้ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
สองต้น
โอ้
เขามัดไว้โอ้เขามัดไว้
มีต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะเลย
จะได้ถอด
ต้นคูนบ่อันนั้นนะ
เขาเรียกคูณสลับหรือคูณอะไรนี่แหละแกบอกในไลน์อยู่
อ๋อ
ใบมันน้อยๆนะบ่คูอันใบแบบบ้านเฮา
เออ
แต่ไม่รู้มันบอกยังไงนะ
อืม
โอ้ตรงข้างข้างไปแล้ว ล้มอยู่ด้านหน้า จะลมพัดล้มไม่ถูก
โอ้ ลมพัดแรงจังเลย
ไม้มงคลจะล้มได้
ไม่ล้มน่ะแล้ว
เออ นี่จะสั่งให้กี่ต้น ก็
อืม
นะ ไม้ใหญ่
วิธีการส่งของเขาเนาะ อัดมาแบบนี้ ไม่เสียเนาะ
ห้ามคว่ำห้ามโยนมาสั่นบอก
เออ
น่าจะเป็นต้น ต้นไผ่ เหมือนที่ ไผ่ทองบอกไม่ใช่ไผ่อะไรมันชื่อมันเยอะมากเลยก็ให้มา ในไลน์แหละแต่แกส่งมาเยอะมากเดี๋ยววันพุธหน้าก็จะเป็นพุทธรักษาแกบอก
อืม อืม
พุทธรักษาไปแล้ว
โอ้
ไปแล้ว
ไปเลย ลมหรือป้าลมมันก็แรงจังเนาะ
ก็นอนไว้ก่อนไหมแม่นอนไว้ก่อนก็ได้
เอาไปนอนที่นู่นนู่นที่ร่มนู่น
นอนก่อนเด้อต้นคูณ
โอ้ อันนี้เป็นต้นไผ่
ปานมันใบหมากเนาะ
อืม
โอ้ต้นไม้ที่อันนั้นน่ะเนาะที่นั่นนะเหลือง
อืม ต้นไผ่
มากมายเลยนะคะ
โอ้ นักเติบบ่
นะ
โอ้
ทิ้งไว้ ไม้แข็งที่
อื ม
บอก
อืม เหมือนต้นที่ปลูกไว้อันข้างอัน นั้น ข้างศาลานั้น
ก็เอาไว้แต่งตรงพระพรหมแต่งตรง นี่หน้าองค์ปู่นี่แหละ
อืม
ก็เดี๋ยวหน้าองค์ปู่ถ้าปลูกต้นอะไรแทนดาวเรืองได้ก็จะปลูก
อืม ใช่ ดาวเรืองมันอายุสั้น
ก็เลยต้องเก็บดาวเรืองออก
ต้นอันเดียวกัน
เดียวกัน ไม่ใช่หรือเปล่า ไข่ทอง เหมือนกันดูออก
เหมือนกันบ่
เนาะ อันนี้อะไร ใช้ไม่ได้ มีดกับแบงตายมันจะใส่เบอร์เนาะคมๆนี่วะ
อะไร
อะไร เอามาถามป้าแตนที่ว่าอะไร มันคืออะไรอะชิ มันคืออะไรถามที่ถามป้าแตนอะไร
ต้นอะไรอะ ไม่รู้เลย
ต้นไม้
ลืมเลย ที่ตูปลูกข้างหน้าพระพรหมเลย
ต้นสนแล้ว ต้นอะไรต้นเบิร์ข้างล่างนะ
แล้วนี่ก็เป็นต้น ไผ่
มีเบิดทุกชนิดเลย
อันนี้ไม่
ต้นไม้มงคลนะคะ
โอ้สวยได้ต้นนี้เป็นทอง
ป้าเนาะ
อืม
ทอง
มันสีเหลืองงามแท้
ต้นลาย
แบบยังไงวะ
ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรเด้เราก็ไม่รู้จักชื่อเด้อ
เจอกันแบบ ปาดลง
สวยมาก
บ่จักซื้อแล้วเฮา
ต้องมัดป่ะ
บัมบัมบัม บัมบัมบัมบั
โอ้เป็นกระถาง
เป็นกระถาง
ม
อืม
บัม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 
ต้นไม้มงคลประดับหน้า
สีเหลืองทองอย่างสวยเลย
องค์ปู่
บัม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 
หน้าองค์ปู่หน้าพระ
นี่ไม่ออก
นะคะที่นะคะ
พรหม นะคะ
มา
สีเหลืองทองสวยมาก
อืม
นี่ก็ยังอีกหลายโลเลยนะคะที่ยังไม่ได้เก็บ ตัวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะ
ช่องมนโตภาษา Channel นะ
เตรียม
คะ
คะ
สวัสดีค่ะ
ขายได้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
การติดตามรับชมนะคะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ